สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมา แยกต้นปักษาสวรรค์นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยกันนะคะ นี่คือรากของปักษาสวรรค์นะคะ ที่เราปลูกไว้ในกระถางแล้วก็ออกรากดีแล้วค่ะ ลักษณะของต้นปักษาสวรรค์นะคะ ก็จะเป็น ไม้ทรงสูงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ลักษณะใบของปักษาสวรรค์นะ ถ้าเกิดมองแบบนี้ก็เหมือนใบกล้วยค่ะ แต่ใบก็จะเล็กกว่านะคะ แล้วก็ช่วง นี้จะแคบนะคะ อันนี้คือใบใหม่นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวทองอ่อน แต่ถ้าเกิดเป็นใบที่ อยู่ได้นานแล้วสักระยะก็ จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้มนะคะลำต้นจะเป็นสีเขียวปนน้ำตาลสลับกันไปค่ะ คือ เขาก็จะแตกต้นใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ต้นนี้ก็เกือบจะออกดอกแล้วนะ ปักษาสวรรค์จะเป็นดอกสีแดงๆ ห้อยลงมาค่ะ การปลูกก็ชอบดินชุ่มชื้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะไปปลูกใส่กระถางหรือไม่ก็ปลูกตามแนวรั้วบ้านก็สวยค่ะ อย่างเวลาที่เรา ส่งลูกค้านะคะ เวลาเราตัดส่งลูกค้าเนี่ย พอลูกค้านำไปปลูกแล้วนะคะ ต้นเดิม พอเขายุบตัวนะคะ ต้นใหม่ก็จะแตกขึ้นมา นี่คือส่วนของต้นใหม่ที่เราปลูกไว้ในกระถางนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราลองขุดดูนะคะว่า ลักษณะของเขาเป็นยังไงนะคะ รากก็จะเป็นสีขาวเหมือนไม้ทั่วไปค่ะ จริงๆถ้าเรามีพื้นที่ควรปลูกลงดินนะคะ แต่เผอิญว่าที่บ้านส่วนหนึ่งปลูกลงดินกับ ส่วนหนึ่งใส่กระถาง เราปลูกไว้ประมาณไม่ถึงปีนะคะ ก็จะเริ่มออกดอกแล้วค่ะ นะ เจอแล้วค่ะท่านผู้ชมหัวของเขานะคะ เราเจอหัวของเขาแล้วค่ะ หัวของเขาจะเป็นสีน้ำตาลลักษณะเหมือนหัวข่านะคะ จะเป็นสีน้ำตาลเข้มดำๆแบบนี้ เขาเชื่อมโยงกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะตัดแล้ว ใช้เสียมกดลงไปเลยนะคะ นี่คือตัดหนึ่งต้นค่ะ ใช้เสียมกดลงไปเลย น่าจะขาดแล้วค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองยกดูนะคะ ว่าจะออกมาหรือเปล่า โอ้โห รากลึกเหมือนกันค่ะ รากของเขาค่อนข้างลึกค่ะ เดี๋ยวเรา ตัดแล้วก็ ดึงขึ้นใหม่ โอเค ได้มาแล้วปักษาสวรรค์ของเราค่ะท่านผู้ชม นี่ไง นี่คือ ต้นรากที่เราจะส่งให้กับลูกค้านะคะ วันนี้ลูกค้าออเดอร์มาทั้งหมด3ต้น แต่ว่าเหมือนเราแถมให้เพราะว่าเขาต้นเล็กนะคะ นี่คือเอาไปตัดก็ได้อีกต้นหนึ่งค่ะท่านผู้ชม แต่เราจะต้องขนส่งไปไกลนะ เราก็จะตัด ถ้าตอนเราก็ส่งนะคะ เราก็จะตัดใบออกค่ะ ตอนเราส่งให้กับลูกค้านะคะ เราจะตัดใบออกให้เขาเหลือ สักประมาณ คืบกว่าๆนะคะ ก็จัดส่งได้นะคะ เราจะตัดแล้วนะ น่าเสียดาย แต่เดี๋ยวไม่ต้องกลัวค่ะ เดี๋ยวเขาก็แตกต้นใหม่ขึ้นมานะคะ ได้ปักษาสวรรค์พร้อมส่งแล้วค่ะท่านผู้ชม โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราก็พาท่านผู้ชมค่ะ มา ขุด ปักษาสวรรค์ส่งลูกค้าด้วยกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ